ไม่ ก็คือว่าไอ้ที่มันมีมีโครงการเนี่ยค่ะ คือมหาวิทยาลัยเอกชนขึ้นมา คือไม่ใช่ไม่ใช่ที่นะคุณทักษิณโกงหรืออะไรนะคะ ไม่ใช่นะคะ คือเป็นโอกาสทางการศึกษาอย่างเช่นทูเนี่ย ตอนแรกมีโครงการที่จะทำการเหมือนกับว่าดาวเทียมให้ที่แพร่หลาย แพร่หลายไปในสื่อสังคมคือไม่ใช่ คือต้องการที่จะเอาดาวเทียมเนี่ยแบบว่าให้คนได้ดูช่องทางเลือกมากกว่าสามห้าเจ็ดเก้าค่ะ ทีนี้มีการประมูลอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องคือเกลียด <laughs> เกลียดก็อยู่ยากไง ยากจะอยู่ไง เรื่องของมึงไง ไม่ต้องก็ระบบศักดินาของนายหลวงก็เป็นระบบศักดินาไม่ทราบค่ะ อันนั้นเป็นกษัตริย์สืบเชื้อสืบเชื้อสายใช่ปะคะ ไม่ค่ะ ดิฉันไม่พูดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้อยากมีนะคะ <laughs> ไม่ได้อยากมีอะไรค่ะ อภิญญาปะคะ ไม่ทราบค่ะ ไม่มีค่ะ แล้วยังไงคะ <laughs> ไม่ค่ะ คือต้องพูดกันก่อนนะคะ ไอ้ไม่ได้แก้นะคะ ไม่ได้แก้คือเป็นการโอกาสทางการศึกษาที่นักการเมืองนโยบายค่ะที่บอกว่าเปิดโอกาสทางการศึกษา ก็คือดีแล้วค่ะ ทำถูกแล้ว ทำต่อไป ให้หนึ่งรุ่นของเขาเนี่ยหนึ่งรุ่นของอีพวกเนี้ย <laughs> คนทั่วไปเนี่ยได้มีการศึกษาแต่ให้เห็นความต่าง ว่ามหาลัยเอกชนกับรัฐบาลไง ทีนี้เอกชนไม่เอาไง ก็คือว่าแต่แต่ทีนี้ฉันกำลังคิดว่าถ้าใครนำโปรไฟล์ไม่เขียนโครงการมานำเสนอไงโดดเด่นไง ก็แบบนี้ก็คือจะให้เข้าเงิน เอ้ยจะจะจะมีงานของหลวงอัตโนมัติเวลาฉันกำลังคิดอยู่ไงโครงการนี้ไง แต่สินจ้างรางวัลนำจับมีแน่นอน มีแน่นอนเลย มีแน่นอน สินจ้างรางวัลนำจับไม่ต้องการให้มีกล้องวงจรปิด เพราะว่าต้องการให้ตำรวจน่ะแบ่งสายตัวจะต้องคอยลาดตระเวนตามซอกซอย มึงโง่ใช่ไหมเนี่ยไม่หรอกกูขี้เกียจทำแล้วเออหลง